วันนี้นะคะจะพาทำไฟล์รูปภาพนะคะ ที่เป็นคลิปวีดีโอ แล้วก็มีข้อความตัวหนังสือแบบนี้นะคะ ที่ทำจากแอป keynote นะคะ ตัวอย่างเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราสามารถนำวิดีโอนี้นะคะ ไปใช้งานในการสื่อการตลาดหรือว่าโพสต์วิดีโอโพสต์สินค้าของเราได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะให้เข้ามาเปิดที่แอป keynote ตัวนี้เลยนะคะ กดเปิดเข้าไปค่ะ เมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการสร้างวิดีโอที่มีข้อความแล้วก็วิดีโออยู่ด้วยกันนะคะ เลือกได้เลยแล้วเราก็กด Copy หรือว่าเพิ่มหน้าขึ้นมาได้เลยนะคะ วิธีการเพิ่มหน้าง่ายมากนะคะให้กดที่สไลด์ที่เราต้องการ Copy นะคะ กดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนไปทางขวานะคะ กดคำว่าทำสำเนาค่ะ เราก็จะได้มาแล้ว ถ้าเกิดว่าเราต้องการแก้ไขอันเดิมเราก็ลบอันเดิมออกไปนะคะ ข้อความตรงนี้เราก็สามารถกดแก้ไขได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการแก้ไขแต่ต้องการเพิ่มวิดีโอ ให้กดเครื่องหมายบวกนะคะ แถบเครื่องมือด้านบนค่ะ และเลือกคำว่ารูปภาพหรือวิดีโอนะคะ เมื่อเราได้วิดีโอเข้ามาแล้วนะคะ เราสามารถเลื่อนปรับตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะคะ จะวางซ้ายขวาหรือตรงกลางก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถย่อขยายวิดีโอของเราได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยววางตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วข้อความก็เป็นแบบเดิมแบบนี้เลยนะคะ แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดจุด3จุดมุมขวาด้านบนค่ะ เลือกคำว่าส่งออกตรงนี้ค่ะ และเลือกคำว่าภาพยนตร์ค่ะ และก็มาเลือกช่วงสไลด์ตรงนี้นะคะ ให้เลือกเฉพาะหน้าที่เราต้องการทำรูปหรือว่าวิดีโอออกไปนะคะ เสร็จแล้วให้กดคำว่าส่งออกค่ะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะคะ ให้กดคำว่าบันทึกวิดีโอค่ะ เราเข้าไปดูที่แกลเลอรี่ของเราได้เลยนะคะ และเราก็จะได้ไฟล์วิดีโอที่มีข้อความแล้วก็มีวิดีโอที่เราพูดอยู่นะคะ รวมกันอยู่ในไฟล์เดียวกันเลย เราสามารถนำวิดีโอนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะ ตัวอย่างเป็นแบบนี้เลยค่ะ
2. อาหารทอด 3. อาหารแปรรูป เนื้อสัตว์แปรรูป
เราก็สามารถนำคลิปวิดีโอนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ วิธีการทำง่ายมากๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ